อ๋อจำได้พี่หนุ่มเคยให้สัมภาษณ์ จำได้พี่หนุ่มเคยให้สัมภาษณ์ปอบอกว่าเป็นเงาของโรเบิร์ตนะครับ แต่ก็ต้องไปเช็คฮะต้องไปเช็คว่ามันจริงตามที่คนบนเรือพูดได้หรือไม่นะครับคุณทีน่านะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะตรวจสอบได้จริงๆว่ามันมีเรืออีกลำหนึ่งมาตอนช่วง สองทุ่ม 36 ไหมก็ต้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับ ขอแผนภาพกล้องจากดาวเทียม ของต่างประเทศนะครับที่พอจะแผนเห็นในช่วงเวลาดังกล่าว วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับแล้วเราจะทราบว่ามีเรืออีกลำหนึ่งเนี่ยมาอยู่ตรงจุดนี้ไหมนะครับ มีเรืออีกลำมาตรงจุดนี้ไหมเพราะว่ามันเกิด sonar interference ไง มันเพราะทำให้การวัดความลึกของแต่ละจุดเนี่ยมันไม่สามารถวัดความลึกได้เพราะว่าเกิดคลื่นรบกวนนะครับ ตรงจุดนี้ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถทำความร่วมมือไปยังดาวเทียมสหรัฐอเมริกา ดาวเทียมของต่างประเทศมีประมาณ 30,000 ดวงที่พอจะดูเรื่องพวกนี้ได้ 3,000 ดวง 3,000 ดวง 3,000 ดวงนะฮะแต่ผมคิดว่า ถ้าดาวเทียมมีความสามารถขนาดนี้ผมว่าไอ้คนทำความผิดเนี่ยต้องรีบรับสารภาพนะครับเพราะว่า ถ้าขืนให้ไปจับถึงบ้านพอเราได้ข้อมูลหลักฐานเลยอีกลำหนึ่งนะฮะเขาออกหมายจับนะครับ ดูคดีดีไอคอนดิเห็นไหม ทวีสอดส่องออกหมายจับเกลี้ยงไม่มีเหลือนะครับไม่เหลือนะฮะจับเราไม่ให้ประกันตัวด้วย เนี่ยอันนี้เขาตั้งเรื่องคดีใหม่นะตั้งเรื่องคดีใหม่นะครับเป็นคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแล้วก็ขยายผลนะครับ ถึงใครก็ถึงใครนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงจุดเนี้ย มันมีข้อที่น่าสงสัยเพราะว่าแตงโมเนี่ย สันนิษฐานเนี่ยผมก็สันนิษฐานว่าแตงโมเนี่ยน่าจะหายไปจากเรือตั้งแต่ สองทุ่ม 36 ไปแล้วนะครับ สองทุ่ม 36 นะครับ แล้วสิ่งที่สงสัยพอแตงโมเนี่ยไม่ได้อยู่บนเรือถ้าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือนะถ้าสมมุติฐานว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่ตอนมือถือหายโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องจำเป็นสำคัญเนี่ย มนุษย์เนี่ยทุกคนเนี่ยจะรักมือถือมาก จะไม่ยอมให้มือถือเนี่ยห่างตัวเลย หรือไม่คนบนเรือจะต้องมีที่ชาร์จแบตนะครับคนบนเรือคนอื่นจะต้องมีที่ชาร์จแบตเวลาเดินทางไปในระยะไกลนะครับต้องมีที่ชาร์จแบตนั่นหมายความว่าต้องสามารถติดต่อสื่อสารกับบุคคล อื่นได้ นะครับมีคุณแจ่มบอกว่าไม่ชอบคุณนะฮะ ไม่ชอบก็ฟังไปก่อนแล้วกันนะจะชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าแตงโมหายไปจากเรือนะครับ เรืออีกลำหนึ่งเนี่ย นะครับคน5คนบนเรือก็อาจจะวิ่งไปผ่านสะพานปทุมธานี1ปทุมธานี2สะพานนวลชวี แล้วก็สะพานพระราม4แล้วก็มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครเนี่ย มันจะผ่านนะครับ ที่วัดเขมาภิรตารามช่วงประมาณ 3 ทุ่ม 35 36 นาทีนะครับ สิ่งสำคัญคือนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มือถือบังแจ็คเนี่ยที่ผมคุยกับบังแจ็คเนี่ยเขาบอกว่ามี SMS มาโทรถามแตงโมว่าแตงโมเนี่ย ตกเรือหรือเปล่า ประมาณช่วง 4 ทุ่ม ซึ่ง ทางพนักงานสอบสวนในคดีเก่าอ่ะนะครับเขาหมดอำนาจการสืบสวนสอบสวนไปแล้วนะ ในคดีเก่าเขาไปลงบันทึกว่า แตงโมตกน้ำเนี่ยตกเรือเนี่ยตอน 4 ทุ่ม 34:10 นะครับคือเลยท่าเรือพิบูลพัฒน์เยื้องไปทางขวานะครับเยื้องไปทางขวา ใกล้ๆกับประตูน้ำตรงคลองไผ่นะฮะ ตรงใกล้ๆประตูน้ำคลองไผ่ แล้วก็มันมีเฟซอยู่เฟซหนึ่งนะฮะที่ผมเพิ่งได้มานะครับเขาบอกว่า มีการประกาศลงเฟซนะครับว่า แตงโมตกเรือใต้สะพานพระราม7นะครับ เมื่อ15นาทีที่ผ่านมา เขาลงเฟซตอน 3 ทุ่ม 43 นาที ก็แสดงว่า15นาทีที่ผ่านมาก็คือ 3 ทุ่ม 28 นาที คำว่า 3 ทุ่ม 28 นาทีเนี่ย เรือของแตงโมเนี่ยยังมาไม่ถึงวัดเขมาภิรตารามนะครับ วัดเขมาภิรตารามนะฮะยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจสอบว่าไอ้ตรงจุดนี้มันจริงไหมแต่มันก็มีโอกาสจริงถ้าเราได้มือถือแตงโมมาเพราะมือถือแตงโมจะมี SMS ถ้าคนรู้ตั้งแต่ตอน 2-3 ทุ่มครึ่งละ 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 40จะต้องมีคนโทรหาแตงโม ถูกป่ะเพราะเพจนี้มันกระจายเร็วมากโทรหาแตงโมว่าเอ๊ะแตงโมเป็นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้เหตุการณ์แบบนี้ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับต้องมีคนกระจายข่าวนะครับต้องมีคนกระจายข่าวทั้งที่เรือเนี่ยยังไม่ผ่านสะพานพระราม7เลย ยังไม่ผ่านสะพานพระราม7นะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือสมมติฐานนะฮะสมมติฐานของพนักงานสอบสวน ของพนักงานสอบสวนคือพี่เต้เนี่ย ทำงานด้านความมั่นคงมา4ปีรวดนะทำงานด้านความมั่นคงทางการทหารมา4ปีรวดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะรู้อะไรที่เป็นชั้นความลับค่อนข้างเยอะนะฮะชั้นความลับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดเนี้ย ก็ต้องดูว่ามันเป็นข่าวปลอมหรือเปล่านะครับ จะปลอมไม่ปลอมเนี่ยต้องเช็คที่มือถือแตงโม เมื่อรู้เวลาเนี่ยห้วงเวลาก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น สมมติถ้าที่ต่างว่า แตงโมหายตัวไปตั้งแต่ สองทุ่ม 36 ก็แสดงว่าไอ้เรือลำดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเรือที่เหลือแค่5คนสิครับถูกไหม นะฮะ แล้วก็เรือถ้าสมมติถ้าเรืออยู่5คนเนี่ย จะมีรูปแตงโมกับกระติกไปถ่ายรูปตรงสะพานพระราม8ตอน สามทุ่ม 56 นาทีได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวิธีพิสูจน์นะวิธีพิสูจน์นะฮะ ผมก็เห็นว่าอาจารย์ปานเทพเล่นโฟโต้ฮันอยู่กับคุณแซนไหมว่าตกลงว่ารูปมันตัดต่อหรือไม่ตัดต่อเพราะถ้าแตงโมหายไปแล้วมันจะต้องไม่มีรูปถูกป่ะ แต่ถ้าแตงโมไม่หายก็ต้องมีรูปต้องเป็นรูปจริงถูกป่ะแต่ถ้าแตงโมหายต้องเป็นรูปปลอม นะครับ แต่ถ้าแตงโมหายไปตั้งแต่ต้นเนี่ยก็แสดงว่าที่ตกเรือช่วง สี่ทุ่ม 34.10 มันก็อีกแบบหนึ่งตามสำนวนของคดีเก่าซึ่งพนักงานสอบสวนก็หมดอำนาจไปแล้ว หมดอำนาจไปแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือข้อสงสัยเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในคดีใหม่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ตั้งเรื่องไว้ ซึ่งผมเองก็จะไปให้การในวันจันทร์ 3 โมงเช้าครึ่งนะครับ 3 โมงเช้าครึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตรงจุดเนี้ย มันก็ต้องไปช่วยกันพิสูจน์ว่าไอ้ตกลงเนี่ย ตกลงแตงโมเนี่ย สามทุ่ม 56เนี่ยยังอยู่บนเรือหรือไม่ วิธีการตรวจสอบบนเรือมันมีอยู่2ตรวจสอบด้วยกันคือ1GPS มือถือแตงโมดูไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามือถือแตงโมมันดับไปแล้วนะครับมันดับไปเป็นโหมดเครื่องบินไปแล้วนะครับ เหลือมือถืออีก5คนบนเรือ ถือคนละ2เครื่องก็ต้องดูว่า มือถือ ตรงกับ GPS เรือไหม ว่ามือถือ5คนอยู่ที่ไหนนะครับมือถือ5คนอยู่ที่ไหน ไอ้ตรงนี้มันเช็คได้ นะฮะ ถ้า เจ้าของสัญญาณมือถือไม่ได้ปิดบริษัทไปก่อนแล้วหนีข้อมูลไปก่อนนะก็คงตรวจสอบได้นะครับ ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วที่ตรวจสอบได้อีกอันหนึ่งก็คือกล้องวงจรปิด ตรงบริเวณสะพานสังฮี ตรงสะพานเทวราชกุญชรตรงหน้าวัดเทวราชกุญชรเนี่ยมันเป็นแค่เงา มันมองไม่ชัดนะครับมองไม่ชัด ส่วน กล้องตรงท่าเรือเทเวศเนี่ยก็ไกลเกินไปนะฮะไกลเกินไปไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาไกลเกินไป กล้องที่จะมองชัดๆเนี่ยน่าจะเป็นกล้อง ที่ได้จากกรมทางหลวงชนบทคือใต้บนสะพานและใต้สะพานสังฮีนะครับขาไปและขากลับ นะครับขาไปและขากลับ ตรงประมาณสะพานสังฮี ถ้าเป็นตรงสะพานซังฮีขาไปก็น่าจะมัน 3 ทุ่ม 40 46 47 นาทีขากลับก็ 4 ทุ่ม 7 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นผมได้กล้องฝั่งขวามา3ตัวคือตัวล่าง1ตัวตัวบน2ตัวซ้ายขวา นะครับแล้วก็กล้องอีกด้านหนึ่งได้มาอีก2ตัว นะฮะได้มาประมาณ6ตัวด้วยกัน6ตัวด้วยกันภาพก็ชัดอยู่แต่ต้องไปใส่โปรแกรมที่ทำให้มันชัดขึ้นนะฮะว่าตกลงเนี่ย บนเรือเนี่ยมีคนกี่คนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คนที่อยู่บนเรือ5คนที่กติกเคยบอกว่า เป็นปอกับเป็นแตงโมอ่ะ ผมดูแล้วชุดที่ใส่เนี่ยไม่น่าจะใช่นะ ชุดที่ใส่อาจจะเป็นกติกนะครับ ชุดที่ใส่อาจจะเป็นกติก ชุดที่ใส่อาจจะเป็นกติกเพราะว่าแตงโมเนี่ยใส่บอดี้สูท แล้วก็จะมีผ้าขาวพันก่อน แล้วก็จะมีเสื้อคลุม นะครับ เสื้อคลุมเขาเรียกว่าเสื้อคลุม แจ็คเก็ตอะสีน้ำตาลนะฮะแจ็คเก็ตคลุมตรงเอวนะครับเพราะถ้ายืนเนี่ยโดยที่ไม่ใส่แจ็คเก็ตเนี่ย ด้านบนเนี่ยจะเป็น bodysuit สีน้ำตาลนะครับใส่เหมือนกางเกงในอ่ะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นผ้าคลุมที่เป็นผ้าขาวนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะคนที่กอดกันบนหน้าเรือเนี่ยไม่น่าใช่แตงโมกับปอแน่นอน นะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะข้อสันนิษฐานนะฮะ ข้อสังเกตนะครับ อ๋อฟังคุณอัจฉริยะมีเลขาพรรคไม่ใช่ครับอดีตรองเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยครับแล้วคนที่พี่อัจฉริยะพูดเนี่ยผมสนิทด้วยนะฮะผมรู้จักกัน เขาชื่อน้อง ปุ่นน่ะชื่อน้องปุ่นนะฮะน้องปุ่นไม่น่าจะใช่น้องปุ่นนะ ฮะเคยอยู่กรรมาธิการเดียวกันนะครับ ก็ต้องให้น้องเขามาชี้แจงอ่ะนะครับเขาเป็นคนสนิทของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ อ๋อใช่ใช่ สีเขาเรียกว่าสีส้มอิฐผมเข้าใจว่าเขาเรียกว่าสีน้ำตาลนะฮะผมพูดสีผิดน้องหญิงคุณหญิงนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นบอดี้สูทที่มันเหมือนชุดว่ายน้ำอ่ะ แต่ถ้าไม่ใส่ผ้าคลุมสีขาวมันจะโป๊ะ นะครับแต่หัวเรือเนี่ย มันเป็นชุดของคุณกติกนะเท่าที่ผมดูอะนะฮะตอนก่อนขึ้นเรือนะครับ นี่คุณเคสบอกเป็นกติกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องพิสูจน์เนี่ยก็คือหนึ่งคือ เรือที่มา เขาเรียกมา sonar interference กันเนี่ยตรง สามทุ่ม 36 นะครับ สิ่งที่ต้องดูนะฮะ เรืออีกลำหนึ่งต้องใช้ดาวเทียมนะครับต้องใช้ดาวเทียมนะฮะ ต้องใช้ดาวเทียมแล้วก็รวมทั้งเจ็ตสกีด้วย เจ็ตสกี4ลำเนี่ยผมว่าในสำนวนเก่าพนักงานสอบสวนก็น่าจะมีอยู่นะครับ ทาง DSI น่าจะขอในส่วนนั้นมาด้วยแล้วก็เรียกมาสอบใหม่ แล้วก็เอามือถือมาด้วยนะครับจะได้เช็คพิกัด GPS ของเจ็ตสกีด้วยนะครับว่า มันยังไงนะครับ แล้วก็ GPS เขาเรียกว่าอะไรนะ สถานที่ตั้งของมือถือของแต่ละคนเพราะมันมีคนละ 2-3 เครื่องนะครับ และอย่างหนึ่งคือบนเรือเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีที่ชาร์จแบตมือถือ ถ้ามีที่ชาร์จแบตมือถือแล้วทำไม ให้มือถือแตงโมมันหายไป3ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าสงสัยนะ สิ่งที่น่าสงสัย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดเนี้ย คนที่จะคลายข้อสงสัยได้คือ1ก็คือ DSI ก็คือเครื่องมือของ DSI 1ก็คือดาวเทียมนะครับ พอดาวเทียมเสร็จปุ๊บไอเรือเจ็ตสกีเรารู้อยู่แล้วมันมี4ลำมันต้องถูกเรียกสอบแน่ มือถือก็ได้แน่นอน มือถือคนบนเรือได้แน่นอนนะครับ มือถือคนบนเรือได้แน่นอน มือถือบังแจ็คได้แน่นอนนะครับ ไอเรือตอน สองทุ่ม 36เนี่ย ถ้าได้ดาวเทียมมาเนี่ยก็ได้แน่นอนนะครับ ส่วนวงจรปิดเนี่ย ส่วนวงจรปิดของผมก็เดี๋ยวไปให้ DSI 6 ตัว ตรงสะพานสังฮี แล้วเข้าไปใส่โปรแกรมผมเข้าใจว่ามันน่าจะเห็นได้ชัดอยู่เพราะว่าตอนที่มันมาดิบๆมันก็พอชัดอยู่ นะฮะมันก็พอชัดอยู่นะ ใช่ตอนบินจ่ายอาหารเนี่ย ว่าจ่ายค่าอาหารให้เจ็ตสกีด้วยหรือเปล่านะครับมันเป็นบิลค่าอาหาร6คน หรือบิลค่าอาหารเท่าไหร่กันแน่ คือดาวเทียมเนี่ยดึงได้ DSI หรือเปล่าคือ DSI เนี่ยคือมันการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาทำความร่วมมือมา แล้วถ้าสมมติถ้าเป็นดาวเทียมในส่วนของราชการเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยเราขอได้หมด เราขอได้หมดเพราะกล้องมันแพนถึงนะครับ แล้วก็ดาวเทียมของแต่ละประเทศเอกชนเราขอความร่วมมือจากรัฐบาล ต่างประเทศที่เขามีบริษัทดาวเทียมเอกชนที่ขึ้นอยู่ บนอวกาศที่เขาส่องมา ให้เห็นของประเทศไทยเพิ่มดาวเทียมของประเทศไทยมีเห็นไหมมี TOS 2แต่เพิ่มว่ามันขึ้นเพิ่งยิงไปเมื่อปี66มันใช้การได้ประมาณตุลาปี66ซึ่งมันหลังจากแตงโมตายมาแล้วปีกว่านะครับ น้ <laughs> องเคสบอกว่าใช่ร่างแตงโมไหมน้องเคสจะถามตรง ที่ท่าเรือเทวราชกุลท่าเรือเทเวศใช่ไหม คือมันเป็นแค่เงาเงาอ่ะเรายังไม่มั่นใจนะฮะเรายังไม่มั่นใจ นะครับ เรายังไม่มั่นใจนะฮะ เพราะฉะนั้นเราตั้งข้อสังเกตแล้วเราก็สงสัยได้นะครับเพราะว่า เราถือว่าเป็นการช่วยให้กรมสอบสวนคดีพิเศษทำงานง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยเราไปเช็คง่ายๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เจ็ตสกีนะครับ GPS เจ็ตสกี GPS ของคนกับเจ็ตสกี แล้วก็ใช้ดาวเทียมนะฮะในการดูเรืออีกลำหนึ่งตอนช่วง สองทุ่ม 36นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่น่าสงสัยคืออย่าลืมนะฮะเรือที่ตอนเทียบท่าตอน 5 ทุ่มกว่าเนี่ยมันเป็นเรือที่มีไฟสีแดงนะฮะ แต่เรือที่ไปเนี่ยมันเป็นเรือที่มีไฟสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินเพราะนั้นมี2ลำ ต้องตรวจ GPS อีกลำหนึ่งด้วยนะครับตรวจ GPS อีกลำหนึ่งนะครับ แล้วถ้าให้สิ้นข้อสงสัยก็ต้องตรวจ GPS ของเรือของคุณสมพงษ์ด้วยที่เป็นคนเจอศพแตงโมนะครับเขาจะได้แบบสมมติถ้าเขาไม่เกี่ยวมันจะได้คลายข้อครหาออกไปนะฮะ เดี๋ยวเขาจะมาเดือดร้อนให้แบบคนสงสัยไปต่างๆนานาแล้วเขาจะเสียหายนะครับ เขาจะเสียหายก็ต้องเช็คให้หมด ส่วนมือถือเนี่ยมือถือของคนบนเรือเนี่ยปอโรเบิร์ตพวกเนี้ยหรือใครก็ตามที่โทรหา กันระหว่างช่วงที่หลังจากที่ได้ข่าวว่าแตงโมตกน้ำไปแล้วเนี่ยก็เช็คว่าก่อนตกน้ำ1 ชั่วโมงเนี่ยมีใครโทรหาแตงโมบ้าง นะครับ มีใครโทรหาแตงโมบ้างโทรหาเรื่องอะไร โทรหาถามสารทุกข์สุขดิบไม่มีปัญหาแต่ถ้าโทรถามว่าเอ้ยแตงโมตกน้ำหรือเปล่าก็ต้องแสดงว่าข่าวเนี่ยมันถูกปล่อยออกมาก่อนนะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่จริงมันต้องมีอะไรที่เท็จนะครับ อ๋อ ที่พี่อาจแกบอกเรื่องสวใช่ไหมสวท่านนั้นก็คือชื่อเก่าก็คือพลตำรวจโทอะไรนะ ชื่ออะไรนะพี่เคยบอกเมื่อวานจำชื่อไม่ได้อะ ฉลามตาฟางอ่ะฉลามตาฟางอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2อ่ะสวเตรียมทหารรุ่น19นะครับ เขาเป็นเจ้าของเรือที่ปอซื้อต่อ นะครับเป็นเจ้าของเรือปอซื้อโอลอยมาใช่พลตำรวจโทจิตติรอดบางยางนะครับ ลูกชายก็ถูกสอบวันที่12มั้งนะครับพันตำรวจตรีอ่ะ นะครับอันนี้ชื่อเก่าก็เปลี่ยนชื่อแล้ว นะครับ เขาจะนี่ ผมทราบชื่อนี้มา3ปีแล้วนะครับทราบมานานแล้วนะครับแต่ไม่ได้มองว่ามีปัญหาอะไรนะฮะ ส่วนเรื่อง สี่ทรงสี่แสนเนี่ยก็ต้องไปดูในรายละเอียด นะฮะ ยังไม่สามารถที่จะ บอกอะไรได้นะครับ มันต้องไปดูเงินโอนเข้าบัญชี นะครับเงินโอนให้ใครใครทำยังไง ก็ต้องดูในรายละเอียดนะครับ ต้องดูในรายละเอียดนะฮะ แต่เอาเป็นว่า ฉลามตาฟางเนี่ย มีส่วนช่วย นะครับในการที่ทำให้ พรรคพลังประชารัฐได้สสหลายคนในช่วงปี62นะครับ เพราะว่าฉลามตาฟางเนี่ยสนิทกับ ลุงป้อม แล้วก็สนิทกับ เสียเฮงนะฮะสุชาติชมกลิ่นนะครับแล้วก็สนิทกับหลงจู้สมชายนะฮะ นี่อะไรบอกนะถ้าพิสูจน์ได้ว่าขามาพระราม8มีอยู่กี่คนบนเรือก็รู้ได้ว่าภาพจริงหรือภาพทิพย์ถูกต้องครับถูกต้องครับที่เราต้องการพิสูจน์คือตรงจุดนั้นนะครับ <laughs> คนไหนมีกลิ่นแก่ คืออย่าให้พี่พูดความลับของนักการเมืองที่อยู่ในกลุ่มพี่เลย คือมันพูดไปไม่เหมาะนะฮะพูดไปไม่เหมาะนะครับถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าแตงโมเนี่ยเราอย่าเอาเขามายุ่ง เพราะบางคนเนี่ยเขาแค่ไปเที่ยวเฉยๆนะฮะเขาแค่ไปเที่ยวเรียกนักแสดงมาเรียกเด็กเอ็นมาเรียกนู่นเรียกนี่มาเราก็ไม่ควรไปยุ่งกับเขาถูกปะ ถ้าเขาไม่ได้ทำร้ายถึงขนาดฆ่าแกงกัน นะครับ เราเอาเฉพาะเคสนี้เพราะถ้าเราไปขยายผลหมดทุกเคสเนี่ยมันน่าจะไม่เหลือใครเลยนะ มันน่าจะไม่เหลือใครเลยนะ เพราะนักการเมืองส่วนใหญ่อายุเกิน60หมดนะครับมีแค่เฉพาะพรรคก้าวไกลเนี่ยแหละไอ้พรรคประชาชนเนี่ยแหละที่อายุน้อยๆ นะฮะ คือทั้งเอาไปว่าทั้งคนที่มีตำแหน่งอ่ะคนที่มีตำแหน่งเนี่ยจะมีเรื่องพวกนี้หมดนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นเกย์นะ ถ้าเป็นเกย์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะก็เรียกผู้ชายมานะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะชอบผู้หญิงนะครับ คือที่พี่เต้รู้จริงอ่ะเพราะพี่คือคนในวงนะฮะคนในวงเลยนะฮะ ถ้าขืนพี่พูดความจริงหมดอ่ะเพื่อนนักการเมืองตายหาหมดอ่ะ ตายหาหมด แต่เอาเป็นว่าเอาเฉพาะเรื่องคดีนี้แล้วกันเอาเฉพาะเรื่องคดีนี้แล้วกันเอาเฉพาะคดีเรื่องแตงโมนะมันจะได้แบบจัด เขาเรียกว่าตัดประเด็นคนอื่นๆไปให้เหลือน้อยคนลงนะครับแต่ถ้าด้วยพฤติกรรม ด้วยพฤติกรรมในการที่แบบชอบผู้หญิงเนี่ยก็น่าจะชอบกันทุกคนนะครับ ชอบกันทุกคน นะ ส่วนที่แบบ ไปซื้อเขาเรียกอะไรนะ ไปทาบทามดารามากินข้าวเนี่ย น่าจะเยอะนะฮะผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า100 คนน่ะ <laughs> เยอะ เยอะ เยอะแต่เขากินข้าวเฉยๆส่วนพอใจก็ไปต่อไม่พอใจก็ไม่ไปต่อบางคนก็ตกลงเลี้ยงดูกันนะครับ บางคนก็ตกลงเลี้ยงดูกันบางคนเขาก็ เลี้ยงดูกันไปชอบไปชอบมาก็แต่งงานกันไปมีลูกไป แต่ถ้าไม่ชอบก็เลิกกันไปนะครับ อันนี้อะไรนะ เขาคงชอบลงหม้อสุกี้รวม ถูกต้องครับมีเยอะนะฮะแต่อย่าให้พูดชื่อนะครับ อันนั้นเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้ฆ่าผู้หญิงเขาไม่ได้ฆ่านะครับ